พี่น้องชาวจันทนิมิตทุกท่านครับ
ค่ะและกราบสวัสดีนะคะท่าน คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนการงานพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยค่ะ
ครับกับผมนะครับขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่งานนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับประจำปีพุทธศักราช 2556 ครับ
ค่ะในค่ำคืนนี้นะคะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะแต่ยังมีพิธีกรรับเชิญอีก2ท่านนะคะแต่ว่าจะเป็นใครนั้นนะคะต้องติดตามตอนต่อไปค่ะและในค่ำคืนนี้เราสองคนมาในคอนเซปต์ที่ว่า Prince
And Princess ครับ
Colorful
ครับผมซึ่งเป็นคอนเซปต์ของพิธีกรในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องของสีสัน
เสียงปรบมือขอบคุณมากเลยนะคะ
คือกล้องเลยครับพี่จูครับ
ไม่เป็นไรค่ะค่ะและนอกจากนะคะค่ำคืนนี้เราจะมาสนุกสนานกันแล้วนะคะจะเกิดงานนี้ขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกท่านรองนายกทั้ง3ท่านท่านที่ปรึกษาท่านเลขาและสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านค่ะ
นอกจากนั้นนะครับยังได้รางวัลนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีวันนาไทยครับ ร้านวัสดุพันธ์ครับน้ำดื่มพลอยนะครับบริษัททาทามอเตอร์ครับ
ค่ะแล้วพร้อมด้วยนะคะคุณดำรงสิทธิสอนนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ให้ความอนุเคราะห์ของขวัญของรางวัลให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้ค่ะและสำหรับกำหนดการความสนุกสนานในค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากที่เราเปิดงานกันแล้วนะคะท่านนายกนะคะท่านรองนายกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลจะขึ้นมาให้โอวาทแล้วก็ให้คำอวยพรถือว่าเป็นการเปิดงานในค่ำคืนนี้นะคะ
ครับ ครับผมหลังจากนั้นนะครับเป็นการแสดงชุดที่3ครับเป็นการแสดงแบบเบาๆนะครับจากป้องกันนะครับเป็นการแสดงในชื่อชุด
เบาขนาดไหนนะคะและชุดที่4นะคะจากกองคลังค่ะมาในชื่อชุดที่ว่าน้องใหม่เราจากนั้นเราก็จะร้องเพลงปีใหม่ร่วมกันนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านอยู่ร่วมกันจนถึงเสร็จงานนะคะและนอกจากนั้นหลังจากที่เรามีการแสดงกันแล้วการคั่นการแสดงก็จะมีการ
จับรางวัลนะครับครั้งละ10เบอร์ด้วยกันนะครับบริเวณด้าน
นี่ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจที่สนับสนุนเงินรางวัลหรือว่าของขวัญพิเศษ
ก็ ครับผมสามารถแจ้งพิธีกรล่วงหน้าได้เลยครับ
ได้เลยนะคะ
นอกจากนั้นเครื่องคืนนี้นะครับยังมีพิธีกรมีนักร้องรับเชิญด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาร้องเพลงโชว์ความสามารถกันอย่างเต็มที่ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะและถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจที่จะเป็นนักร้องพิเศษนอกเหนือจากรายการที่เรากำหนดไว้ก็สามารถติดต่อกับเราได้นะคะวันนี้เต็มที่เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะช่วงนี้นะคะก็ได้เวลาอันเป็นสมควรเลิกแล้วนะคะท่านนายกสุกิจสริติชัยนันทานายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารอันได้แก่ท่านรองนายกท่านที่ปรึกษาท่านเลขาพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลมาบนเวทีด้วยค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบเรียนเชิญครับ
อ๋อดิ ครับเรียนท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรี คุณเทวัน เสฉัน ท่านช่างอุทิศ ท่านนายกทิตินายกสมาคมผู้ค้าอัญมณี ท่าน ผู้กำกับขุง ท่านผบ.เรือนจำแล้วก็อีกหลายๆท่านที่เป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อต้อง ขอกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะหลายท่านมาก ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ เป็นวันที่ทางเทศบาลเมืองจันทนิมิตนั้นได้จัดงาน สังสรรค์ เนื่องในวันโอกาสปีใหม่ 2556 ที่จะถึง เลี้ยงพนักงานข้าราชการพนักงานลูกจ้าง ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย มาทั้งปี 2555 เชิญสจแล้ว นะครับ ครับก็เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับก็เป็น มติของคณะผู้บริหารที่จัดงานนี้ขึ้นนะครับเพื่อให้ ข้าราชการพนักงานลูกจ้าง ได้มาร่วมกิจกรรม สังสรรค์ เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำงานเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในหลายๆกอง เทศบาลนั้น มีทั้งหมด6กอง มีข้าราชการ พนักงานลูกจ้างรวมแล้วเกือบ300คน ก็เป็นมติของคณะผู้บริหารและสมาชิกที่จะจัดงานนี้ขึ้น ทุกปี เพื่อเป็นการผ่อนคลายในการทำงาน ที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งปี ครับและในโอกาสนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้ให้เกียรติ เทศบาลเมืองจันทนิมิต มาร่วม อวยพรปีใหม่ และมาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ ปีใหม่ของเทศบาลเมืองจันทนิมิตที่จัดขึ้นในวันนี้ ครับ ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ท่านและเรานับถือนั้น ขอได้โปรดอำนวยอวยพร ให้ ข้าราชการพนักงานลูกจ้าง แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จงมีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และโชคดีตลอดปี 2556 ที่จะถึงในเร็ววันนี้ ในโอกาสนี้ ครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน และต่อไปนี้ก็จะเป็นรายการที่ เป็นการแสดงของ ข้าราชการพนักงานลูกจ้างที่รวมใจกัน จัดกิจกรรมแสดงเพื่อความสมานสามัคคี เพื่อให้เทศบาลเมืองจันทนิมิตนั้นเป็นหนึ่งเดียว และเดินก้าวหน้าในการพัฒนาเทศบาลให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองจันทนิมิตตลอดไปครับ ผมขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะพรใดอันจะประเสริฐนะคะ ต้องได้จากพรที่บุคคลที่เรารักและเคารพยิ่งนะคะ และนี่การสัง
ฟังเสียงเพลงให้ใจครื้นเครงเพลงนำ บอกให้ฟังสักคำฉันจะทำเช่นใด ลืมความทุกข์ตัวเอง มาฟังเพลงกล่อมดวงใจ เพลงจะพาอารมณ์ไป สู่สุขใจในนั้นว่าจะ
ฟังเสียงเพลงใจครื้นเครงเพลงนำ บอกให้ฟังสักคำฉันจะทำ
ถูกใจใช่ไหมคะ ถึงจะไม่ส่งเสียงมาเราก็รู้ว่าถูกใจนะคะ
ครับผม
ค่ะช่วงเวลาที่เราคอยอีกอันหนึ่งที่มาถึงแล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้เป็นการจับรางวัลใหญ่นะคะ ตอนนี้เราจะออกกัน 8 รางวัลเลยดีไหมคะ เชิญเสียฉันค่ะมามอบรางวัลให้กับพวกเราชาวเทศบาลเมืองจันทนิมิตรกันสัก2รางวัลนะคะ
ครับผม
เป็นรางวัลของหม้อหุงข้าวใช่ไหมคะ
ครับผมเป็นหม้อหุงข้าวนะครับสนับสนุนจากนวไพศาลครับ
ค่ะวันนี้เราต้องขออนุญาตเรียกชื่อที่เป็นไม่เป็นทางการสักนิดนึงนะคะเพราะเราถือนะคะ2ตัวนะคะ
ครับผม เป็นหมายเลข92ครับนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับหมายเลข 92ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ หม้อหุงข้าว2 ใบค่ะ
ขออภัยครับ ลุ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ทำตะละลำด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 ำอ๋อเขาต้องเป็นชื่อนะคะไม่ใช่
รัฐบาลไทยทำไม่ได้นะครับที่เทศบาลเมืองจันทบุรีของเราทำได้ครับ ครับผม
เด็กหญิงอัญชลี
เด็กหญิงอัญชลีสุขรัตน์ค่ะนางสาวแล้วค่ะ
นางสาวครับนางสาว
นางสาวแล้วค่ะขออภัยค่ะท่านมีอารมณ์ขันนิดนึงนะคะนางสาวอัญชลีสุขรัตน์ค่ะ อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนเอ่ยครับ
ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวเราจะนับ ค่ะและอีกท่านนะคะนาย พิ
พี่ภูครับเนตรลือชานะครับ
เนตรลือชาค่ะเป็นหม้อหุงข้าว2ใบนะคะเรียนเชิญหม้อหุงข้าวมาเลยค่ะ ถ้าไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ในงานเราจะไม่ให้นะคะปรบมือค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งรางวัลครับส่งตัวแทนได้เลยครับ
เชิญตัวแทนของอัญชลีเลยค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับผมรางวัล ได้มาแล้วนะครับ2รางวัลนะครับผู้โชคดีนะครับที่ได้พัดลมกลับไปในค่ำคืนนี้ครับ คนใกล้ตัวได้ไป1ตัวแล้วนะครับสำหรับพัดลมนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากเมื่อก่อนเริ่มงานเธอบอกว่าเธอจะเอากลับบ้านนะครับ1ตัวเธอได้จริงๆด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านครับนางสาวนภัส
นะคะ
นี่ก็อีกหนึ่งสาวสวยนะครับของสำนักปลัดนะครับก็ได้รางวัลพัดลมกลับไปเป่าเย็นสบายในค่ำคืนนี้ครับ
เชิญด้านบนเลยค่ะ
ด้านบนเลยครับจะได้เก็บภาพเป็นที่ระลึกช่างอุทิศนะครับที่ให้เกียรติขึ้น
ค่ะขอบพระคุณมาก
1,000 บาทจำนวน5ซองครับ
ค่ะซึ่งรางวัลนี้ท่านรองก็ให้ความอนุเคราะห์ด้วยตัวเองเลยนะคะ
ดีนะครับจะได้รับเงินสด 1,000 บาทนะครับ คนแรกครับเป็นผู้หญิงครับใช้นางสาวนะครับชื่อนางสาวธัญรัตน์สิริมงคลครับจากสปคร
ค่ะ เอ๊ยยังัไงคะคนเฝ้าของขวัญนี่ได้เองหรือเปล่าคะ
บ โอ้ ใส่แต่ชื่อตัวเองป่ะครับเนี่ย
ในนี้มีแต่ชื่อตัวเอง
<laughs> คือคนใกล้ตัวทั้งนั้นนะครับท่านที่สองครับเป็นนางสาวครับนางสาวหนึ่งฤทัยชัยยานนท์ครับ
เสียงกรี๊ดดังมากค่ะ
โอ้ โห มีแต่ผู้หญิงได้ผู้ชายไม่ได้สักคนเลยนะครับ
ที่สามนะคะ
ท่านที่สามครับตามมาติดๆครับเฮ้ย
อ๋อชัดค่ะ อ๋อค่ะได้รับรางวัลค่ะ
ผอ.กองวิชาการครับคุณมารินีสถาพรจตุรวิทย์ครับนี่ผอ.ผมครับได้มาแล้ว 1,000 บาทท่านผอ.กระซิบบอกนะครับว่าจะไม่เอาจะให้กับน้องๆ
น้องๆเย้
<laughs> อันนี้ผมสรุปเองนะครับ โอ้โหสาวยิ่งใหญ่นะครับ
เนื่องจากเป็นบุคคลที่เราเคารพนับถือ
ครับผมวันต่อไปครับนางสาววลัยพรโลกนิตครับ มาจากฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเสียง
อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
วลัยพรอยู่ไหน
ไม่อยู่จะนับแล้วนะคะอยู่ไหมคะ
นับนะครับไม่มีตัวแทนครับวิ่งครับวิ่งครับล้มอย่าลุกครับวิ่งเลยครับ
วิ่งค่ะวิ่ง
มาแล้วนะครับ มองกล้องด้วยครับเดี๋ยวไม่สวยครับ และท่านสุดท้ายนะครับก็ยังเป็นนางสาวอยู่ดีครับ
ตกลงงานของนางสาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนเป็นพลังสตรียังไงไม่รู้นะครับนางสาวรัฐพรนะครับอานามพรนะครับ
ค่ะ ถูกไหมคะ
อยู่ไหนครับอานามพรครับ รัฐพรครับ
รัตพร
รัฐพรครับ นางสาวรัฐพรครับ
โอเคค่ะ
วิ่งวิ่งเลยครับ นี่เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนสาวสวยของเทศบาลเมืองจันทนิมิตของเรานะครับในช่วงแรกเราอ่อยให้สาวๆไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ชายนะครับก็คงจะเป็นช่วงที่สอง
อ่านชื่อผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะครับจบต่ำมากเลยครับ
ขอบพระคุณท่านรองวินัยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมช่วงต่อไปนะครับเป็นการ
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมาก็อยู่สบายแล้วนี่นาแล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู อ๋อเป็นเธออยู่สบายไหมละเออจึงเปิดรับเธอเข้าประตูหัวใจเปิดเอาไว้ ถ้าใจ ของเธอมั่นคง จะตกลง ถ้าเธอไม่มีเปลี่ยนใจ จะรับไว้ สู่ประตูใจ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูเขาเป็นใคร แต่ใหญ่เขาทำไมเอาเธอจากไปสู่ประตูวิวาห์
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ว่าผู้หญิงนี่เข้าใจยากเขาคันสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนเวียงยิ่งตอนทะเลาะต้องชิงด่วนไม่งั้นกลัวไม่มีทางสู้เธอได้หรอก ช่างเรื่องฝืนฝืนปล่อยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาโวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
แสดงออกก็แสดงออกเต็มที่นะคะ
นี่แหละครับครับผม2ตัวเลยครับจับ2เบอร์ครับ ครับผมอย่าเพิ่งลงนะครับอยู่มอบรางวัลสักครู่หนึ่งครับ ออกมาแล้วครับเบอร์รางวัลนะครับที่เป็นผู้โชคดี ได้พัดลมนะครับบอกแล้วงวดนี้ต้องเป็นผู้ชายครับนายสัมพันธ์นะครับพันธ รักษาหรือเปล่าผมอ่านผิดหรือเปล่านะครับขออนุญาต อ๋อ ขึ้นมาแล้ว ไวมากครับ ครับอีกหนึ่งรางวัลพันนิมิตครับ เป็นช่วงของผู้ชายนะครับช่วงนี้ เอาแล้ว ครับ ครับผมขอบพระคุณเสียน้อยนะครับ
หันหน้าให้กับกล้องด้วยนะคะโอเคออกสื่อนิดนึงนะคะ
ครับผม เพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะครับ
สองเบอร์ค่ะท่าน
พี่ ลองครับลองหันหน้าออกกล้องหน่อยครับออกสื่อครับ
ออกสื่อค่ะออกสื่อ
ออกมาแล้วครับ2ใบนะครับ
อยู่ในมือนะคะไม่มีกลเม็ดเด็ดพรายอะไรทั้งสิ้นนะคะท่านแกะด้วยตัวเองเลยนะคะ
ครับประกาศเองเลยดีกว่าครับ
ไม่ได้พกจากโต๊ะมาใช่ไหมคะ ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะวนัทพรช่วงโชติกองการศึกษาค่ะ
ครับอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหมคะ
3อยู่แล้ว
เกือบหมดแล้วนะคะ หันหน้านู้นค่ะ
ครับมองกล้องด้วย
โอเค
ครับเก็บภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับ
ละลึก
มันมีออกจับไมค์ครับ
ตาย มาแล้วค่ะมีแต่หลอดอย่างเดียว
จับไมค์ครับ ครับผม
มาแล้วค่ะผู้ชาย
คุณประมุข ดีแสงหรือแสงดี
ครับคุณประมุขแสงดีครับ
แสดงว่าอยู่เชิญเลยค่ะ
ที่ในวันนี้เธอให้สัญญาว่าเธอจะม
ไงล่ะไงีล่ะ
ฉัน กันตลอดในชาตินี้ ก็อยากจะขอให้เธอทบทวนเพราะกลัวว่าจากนี้เรื่องราวมันอาจเปลี่ยนไป หากเธอได้เห็นว่าในบางมุมฉันดูไม่ดีนัก แล้วเธอยังอยากมีฉันไหม หากเธอได้เห็นว่าในบางที ก็มีที่หวั่นไหว แล้วเธอจะเกลียดไหมเธอ เมื่อฉันเองก็เป็น เหมือนคนอื่นทั่วไป ไม่เป็นดังเจ้าหญิงในนิยาย เธอรักกันเหมือนเดิมหรือเดินจากฉันไป หากฉันบังเอิญไม่เป็นดังฝันเธอ เมื่อในวันนี้เราเพิ่งคบกัน ก็มองแค่ส่วนดี ฉันยังมีสิ่งที่ซ่อนไว้ ถ้าหากว่าคบกันไปนานๆรู้ตัวรู้จักใจ แล้วจะเป็นไงไม่รู้เลย ฉันเองก็เป็น เหมือนคนอื่นทั่วไป ไม่เป็นเหมือนเจ้าหญิงในนิยาย จะรักกัน หรือเดินจากฉันไป ถ้าฉันบังเอิญไม่เป็นดังฝันเธอ เมื่อในวันนี้เราเพิ่งคบกัน ก็มองแค่ส่วนดี ฉันยังมีสิ่งที่ซ่อนไว้ ถ้าหากว่าคบกันไปนานนานรู้ตัวรู้จักใจ แล้วจะเป็นไงไม่รู้เลย แล้วจะเป็นไงไม่รู้เลย ขอบคุณค่ะ
ฉัน มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉัน ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมพัด ให้ช่วยพันพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง ฉันจะรู้ ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอที่ อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีฉัน รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากให้คืนสองเรา จัดเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อน บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน
เมเล่เลยนะครับ
หากว่าเธอเพิ่งมาได้ยิน กาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าฉัน เหมาะกับเธอคนเดียว อาจไม่ยินแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ก็จะโทรไปหาเธอ ก็ยอมที่ใจชอบเธอ เบา ใจจะกลับไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยาก ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากเธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา เขารังจะไม่มาจะไม่ถูก และสุดท้ายที่ในหัวใจ รังรอ อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ และอีก ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะครับ
ขอโทษทีมันน้อยไปหน่อยปีนี้เพราะว่าเล่นมาหลายเวทีครับขอโทษทีครับ
เรา ครับเป็นข่าวดีนะครับสำหรับชุดการแสดงนะครับเรามีเงินรางวัลให้กับทุกชุดการแสดงนะครับชุดการแสดงชุดนี้นะครับก็ได้รับเงินรางวัลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ขอให้
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
เตรียมส่งตัวแทนขึ้นมารับเงินรางวัลด้วยนะคะ
ครับผม2ชุดที่ผ่านไปนะครับส่งตัวแทนมา